ทำบุญเสริมดวง ประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วิธีเสริมดวงให้ตัวเอง วันนี้ผมมีทริคดีๆมาฝากสายมูกัน เป็นเรื่องเกี่ยวกับทำบุญเสริมดวงโค้งสุดท้ายในปีนี้ เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ ควรทำบุญเสริมดวงด้วยวิธีไหนดี เรียกทั้งเงิน ทั้งงาน ความรัก ไปรับชมได้เลยครับ เราเกิดเป็นชาวพุทธ เรามีความเชื่อกันว่า การได้ทำบุญทำทานให้กับผู้ยากไร้ หรือสัตว์ที่กำลังลำบาก เป็นการช่วยให้เขามีชีวิตที่ยืนยาวออกไป เป็นการได้บุญ และวันนี้ผมมีทริคดีๆ เรียกว่าทำบุญเสริมดวง ไม่ว่าคุณจะเกิดราศีอะไร ก็สามารถทำตามนี้ได้ จะแบ่งไปตามราศีดังนี้ ราศีเมษ ราศีตุล ราศีเมถุน และราศีกุม โดยจะเสริมดวงให้ตัวเอง เสริมดวงดีตลอดเดือนพฤศจิกายน ช่วยเหลือคนพิการ อุปสรรคคลี่คลาย จากร้ายกลายเป็นดีมาก ด้านราศีธนู ราศีมีน ราศีมังกร และราศีพิจิก วิธีเสริมดวงให้ตัวเอง เสริมดวงดีตลอดเดือนพฤศจิกายน ด้านทำบุญสังฆทาน ก้าวหน้าสมหวัง มีแต่ความสุขความเจริญเข้ามาในชีวิต ด้านราศีสิงห์ ราศีกัน ราศีพฤษภ และราศีกรกฎ โดยจะทำบุญช่วยเหลือชรายากไร้ เสริมดวงเงินทองโชคลาภมั่งมี มีกินมีใช้ เงินทองไม่ขาดมือ